ระวังรถเด้อไปไปไปรับเด้อ ไปแม่รับ
ก็ประธานสงฆ์ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ทับไซธรรมาราม และถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์ท่าน พระครูปริยัติบุญยวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอนาดี เจ้าวาดวัดโคกสว่าง และ ครูบาอาจารย์ทุกรูปครับ ครับ สำหรับต่อไปนี้ก็จะเป็น รองเจ้าคณะอำเภอนาดี พระครูถาวรสุวรรณโชติเจ้าคณะตำบลแก่งดินสอเจ้า
กราบ ตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมถึงพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ
อาที่ทุกขาดตกบกพร่องนี้นะครับบ่ได้ซ้อมบ่ได้เตรียมพร้อมแล้วก็บ่ได้ฮู้นำว่าจะได้มาอ่าน ครับครับสนามหลวง
ยังโห สังขยานังนันทิวันทโน เอ ตวังวิจโย โห หิจยาสุจยมัง อปลาจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะ อภิเสเต สัพพะ ปะโต ปะโม ทติสุนัข ตัง สุมังคลังสุปาภาทังสุโห เตตังสุขโนสุโม โห จะสุจิตังพระมจาริสุปทากิ กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา ปณิเตเตปทากินาปทา กินา นิกาตวานรคันต เต ปทา กิเน นะครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอได้เชิญอุบาสกอุบาสิกา แล้วก็ ผู้ใหญ่ทั้งหมู่สามหมู่สี่ แล้วคุณปิชาสมประสาท ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามพระอาจารย์ให้กับท่านพระครูสุทัศน์ อ่านกันก่อนนะครับพร้อมกันก่อนเอาไปไงลุกไปไง ไงเฮียลุกมาแถวหน้า อ่ะไปไงอ้วมาลุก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 แถวสอง อ่ะเอาลุก ไปไป เอาพร้อมกันก่อนนะครับพร้อมกันก่อนเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปนะครับจะถ่ายรูป อ่าท่านพระครู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่าน ท่านผอโรงเรียนโนนสูงนะครับขอได้เชิญครับ คณะครูนะครับ ครบยังครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญท่านผอนะครับทางนี้เลยครับ นั่งลงนั่งลงนั่งคุกเข่าลงนะครับ นั่งคุกเข่าลงแล้วยกปัจจัยขึ้นยกถาดขึ้นนะครับพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวให้จับพึ่งประเคนนะครับให้นับก่อน นับหนึ่งนับสองนับสามสาธุสาธุสาธุประเคนเลยครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณคณะอุบาสกอุบาสิกาคณะครูโรงเรียนบ้านโนนสูง ครับก็ มาร่วม แสดงมุทิตาจิตให้กับท่านพระครูสุพัฒนวรคุณ
พระครูปริยัติปุญญวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอนาดีและพระสังฆาธิการ ทุกๆรูป เจริญพรศรัทธาสาธุชน ชาววัดสามัคคีพัฒนาราม เพื่อความสะดวกสบายเอามือลงนะโยมเนาะ นึกเสียว่าอาตมาเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งก็แล้วกัน ทำไมถึงกล้าพูดอย่างนั้น เพราะผลิตผลที่มีพระ มหาปรริญญาเกิดขึ้น เนื่องจากเมื่อกี้โยมผู้ใหญ่บอกว่า โยมผู้ใหญ่ไม่พร้อม <laughs> ก็เพิ่งจะรู้ตัวเหมือนกันว่าจะต้องอ่านใบประกาศนียบัตร อาตมาก็ไม่พร้อมที่จะไปเรียนบาลีเหมือนกันนะโยมครั้งแรก ไปเจอหลวง